ทำหน้าทำตาไป อันนี้คือช่องคุณภาพที่จันสีแนะนำให้ทุกคนไปฟัง คุณภาพมากเลยนะคะ ยอดวิวนี่เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงน้อยสารวันเอ้ย มันเตี้ยลงทุกวันจริงๆนะคะ คุณภาพของเขาฉันอยากจะบอกว่าอยู่ที่ความอดทน เป็นกูนี่ถ้ากูเหลือขนาดนี้นี่กูคงจะไม่ไม่รู้จะทำคลิปไปทำไมให้คนไม่ดูจริงๆนะคะ แต่เขาก็ยังทำสามสิบคลิปสม่ำเสมอ คนจะดูหรือไม่ดูเขาไม่สนใจ อันนี้เป็นคุณภาพที่แม่งโคตรอดทนเลยอะ ยิ่งกว่าทอทหารอดทนอีกนะเนี่ย คือหน้าด้านหน้าทนนะ แถมแคปชั่นก็ยังบอกว่าแม่ยอมรับแล้วว่าสู้อยู่กับรัฐ
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ การผจญภัยของแจ่วบองไอ้เกณฑ์ แล้วเราก็เรียบเรียงภาพตั้งแต่เขาพากันไปหาสมุนไพรไปนู่นไปนี่มานั่งทำกันนั่งหน้าส้วมนั่งตำกันเราจะมีภาพประกอบแล้วก็เป็นเหมือนนิยายภาพเนี้ยนิยายภาพเนี่ยจะมีภาพประกอบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ส่งมาถึงนี่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สองเดือน ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับ
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงน้อยสารวันเอ้ย
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
การผจญภัยของแจ่วบองไอ้เก๋นะ แล้วเราก็เรียบเรียงภาพตั้งแต่เขาพากันไปหาสมุนไพรไปนู่นไปนี่มานั่งทำกันนั่งหน้าส้วมนั่งตำกันเราจะมีภาพประกอบแล้วก็เป็นเหมือนนิยายภาพเนี้ยนิยายภาพเนี่ยเสียงมีภาพประกอบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่ส่งมาถึงนี่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บตึ๊บตึ๊บตับตับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ <laughs> สองเดือน แม่ อีปอบเหลือง แม่ อีปอบเหลือง
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ แหม
ค่ะพวกเราดูคลิปของนางต่ายนี้มากันหลายคลิปแล้วนะคะ โดยเฉพาะส่วนมากคนอื่นถ้ามาดูจากคลิปดิฉันจะไม่ได้ยินช่วงนี้ เพราะดิฉันจะตัดตรงนี้ออก แต่ดิฉันจะได้ยินทุกครั้งที่ต้องฟังคลิปนาง นางก็จะขึ้นว่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องน้าต่ายกกอก จากนั้นก็จะ แม่ อีปอบเหลือง แม่ อีปอบเหลือง